กีฬาคู่นี้ตีสองแสนกรีบตีสองในสามเซ็กคะแนน,นห้าเท่าตอนนี้ตอนนี้หกห้าสองสองเสือบนอกบอกได้ยุ่มได้จกได้ว่าจะบุมุมนนคู่นี้มันแต่ทางไฟฟ้าทางกันบ้านน่องควยเมืองีคำ มมท่นาน,น,นพี่น้องมาเตะทงนครหลวงเป็นแกนพี่นะเสื้อขาวนี่ออนทีมเคยเตะทีมซัดก็ยูสุกันกันแลาวโดนเติบเลยพเพื่อก็ออกมานี่ก็ได้นะย,ยู่เขตนครหลวงงาม เปิดได้ดียุมแล้วลูกอาซีพื่อนอะไรเพื่นทางินแต่งเมียกับลูกนี่แหละมาฉันเอาถ้า <c oughs> ขอลวกเปิดขึ้นไห้ดูนี่แกมาออกเป็นการอาร์คิป ชิดลงเป็นวิดีโอช่องอยูทูปในตัดลงอี่เสียเบิ่งเดอ้อเฮ้าู้สมอันนี้เสียเจ็ดเซ็กซ์ซ้อนแล้วทางงันคุมขั่งดัดสร้างท่งห้าปรกอแโซ่แมน็นยันโดยแล้วเสร็จวันนี้นะแปะซิกแล้วค่าเสีอยอหายนี่ก็ห้าแสน บอะกันมาห้าแสนเสียบไปแล้วขันจะแก้ก็ได้อยู่สิแก้ให้อีกขันแก้อีกวันนี้ชีวิตประมาณล้านนึงนแหละยัง <c oughs> บุคั่มเลยถ้าก็ได้ติดมุมไปเลย, <c oughs> ยคะแนนกันแล้วสู้สี่กันคู่นี้เป็นการบุกเข้าใจกันลูกนี้ <c oughs> เตะมอะไรเตลนะ <c oughs> จ็ดต่อสิบเอ็ด ทีมซัดเราสุดเก่าเสื้อเขานี่ถ้นำสิบเต็มมาเต่ตะลวงได้เจต็มเทีสิบห้ต็มเน่ลูกอัศวินเน่เน่ยังยังบ่จะลุกอาชีพเนาะ ใช่รบตัวน่งเลยนาะสิบสองต่อเปดทีมสัดลาสุดเก่าน ง,งามเลยอันนี้ถือว่าไอ้น้องป้องกันครบสงโ,โเฮาประจำด้านบ้านวังมติห่วงทางทีมปรปะกอย งามเรียกงามร้ายลูกนี่ลูกอาชีิบ,บพระเทพสนใจเดินพันธุห่าเด้อเด้อบัวเป็ดไก่บัวเป็นหม้อเฮกแต่กระปุอลอรุนพันได้เม็เดอันนี้ก็ต่อพื้นบ้านได้ตัวนี้นะ สิบขี่หนึ่งแต้มสุดท้ายสิบขี่ต่อเก้าข้ามงามหลายงามหลายจบเกมเกมทีหนึ่งทีมสั้นเราสุดเก่าชนะไปสิบห้าต่อศูนย์